สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับวิชาเสริมทักษะคณิตศาสตร์นะคะ รายวิชาเพิ่มเติมของเรา วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองโดยใช้สมบัติการแจกแจงค่ะ ครั้งที่แล้วเราลองแยกไปแล้วนะคะ เป็นการแยกที่เป็นพหุนามที่มีแค่สองพจน์ วันนี้เราจะมีสามพจน์ขึ้นมาค่ะ แต่ยังใช้วิธีการแยกเหมือนเดิม อ่ะ เป็นยังไงมาดูกันค่ะ อันดับแรกค่ะ เราค่อยๆแยกตัวประกอบไปทีละพจน์เนาะ แปด x y ลูก แปด x y เราแยกแปดก่อนค่ะ แปดคือสองคูณกับสี่ลูก สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ค่ะ แต่สี่ยังไม่เป็นต้องหาต่อค่ะ สี่คือสองคูณกับสอง ดังนั้นเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ค่ะ ดังนั้นค่ะ แปดคือสองคูณสองคูณสอง แบบนี้ค่ะ แปดคือสองคูณกันสามตัวเห็นไหมคะ ตามที่วงกลมไว้ อ่ะ คุณครูจะไม่ใช้การเครื่องหมายคูณที่เป็นกากบาทแล้วนะคะ คุณครูจะใช้เครื่องหมายคูณที่เป็นจุดแบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้สับสนกับตัว x นะคะ อ่ะ หลังแปด แปดคูณอยู่กับอะไรบ้างคะ คูณอยู่กับ x และคูณอยู่กับ y ถัดจาก x y คือเครื่องหมายลบลูก ลบแล้วเป็น สิบหก ค่ะ มาหาค่ะ สิบหก คืออะไรคูณกันลูก สองคูณแปด ได้ สิบหก ซึ่งสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ค่ะ แปด ยังไม่เป็นหาต่อค่ะ สองคูณสี่ได้ แปด ค่ะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ สี่ ยังไม่เป็นหาต่อค่ะ สองคูณสองได้ สี่ ค่ะ ดังนั้นเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้วนับค่ะ มีสองกี่ มีสองที่ถูกวงไว้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ดังนั้น สิบหก คือสองคูณกันทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ อ่ะ หลัง สิบหก คือ y ยกกำลังสอง y ยกกำลังสอง หมายความว่ามี y กี่ตัวคะ y คูณกันอยู่ สอง ตัวค่ะ ตามด้วยเครื่องหมายบวกค่ะ ยี่สิบสี่ คืออะไรคูณกันลูก สองคูณสิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ ซึ่งสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ค่ะ สิบสอง คือ สามคูณสี่ ได้ สิบสอง สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ค่ะ สุดท้ายค่ะ สองคูณสอง ได้ สี่ ลูก เป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้ววงไว้ค่ะ ที่วงไว้มีสองกี่ตัวคะ มีสอง สามตัวและสาม หนึ่งตัว เอาไปเขียนค่ะ สองคูณกันอยู่ สามตัว และมีสามคูณอยู่ด้วย หนึ่งตัว หลัง ยี่สิบสี่ คือ x หนึ่งตัวและ y หนึ่งตัว แบบนี้ทันไหมคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บมาวงลูก มีสอง หนึ่งตัว อ่ะ ก้อนถัดไป มีสองค่ะ ก้อนถัดไป มีสองค่ะ ที่คุณครูเรียกเป็นก้อนๆนะคะ เห็นไหมคะ ก้อนหนึ่ง ก้อนสอง ก้อนสามค่ะ จะถูกขั้นด้วยเครื่องหมายบวกหรือลบค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ มีก้อนทุกก้อนมีเลขสองค่ะ เขียนค่ะ ออกมาไว้ ถัดไปค่ะ เลขสอง หนึ่ง ก้อนนี้ก็มี ก้อนนี้ก็มีอีก อ่ะ เขียนไว้ลูก ถัดไปค่ะ มีเลขสอง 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 อ่ะ เขียนไว้ค่ะ หมดค่ะ เลขสอง เลขสามมีไหมคะ ไม่มีค่ะ ก้อนนี้ไม่มี ก้อนนี้ไม่มีเลขสาม ดังนั้น หมดแล้วค่ะ ตัวเลข ไปที่ตัว x ค่ะ ก้อนนี้มีตัว x ก้อนนี้มีไหมคะ ไม่มี ก้อนนี้มี ไม่มีหนึ่งก้อนใช้ไม่ได้ค่ะ ไม่ต้องวง ต่อไป y จากที่ดูแล้วน่าจะมีทุกก้อน อ่ะ วงเลยค่ะ มี มี และมี เพราะฉะนั้นเมื่อวงได้ครบทุกก้อน เขียน y รอเลยได้เลยค่ะ เขียนเสร็จปุ๊บ เปิดวงเล็บรอได้เลยค่ะ เพื่อที่จะเขียนตัวที่เหลือลูก ก้อนแรก ก้อนหน้าสุด เดี๋ยว ก้อนหน้าสุดเห็นไหมคะ นี่คือก้อนหน้าสุด เหลือแค่ตัวอะไรลูก เหลือแค่ x ตัวเดียวค่ะ เห็นไหมคะ เหลือแค่ x ตัวเดียว ดังนั้นเขียน x เลยค่ะ เครื่องหมายลบก้อนกลางค่ะ ก้อนกลางเหลืออะไรบ้าง เหลือสองกับ y เขียนเลยค่ะ สอง y แล้วก้อนสุดท้ายลูก เห็นไหมคะ ก้อนสุดท้ายเหลือแค่สามกับ x ค่ะ เขียนค่ะ สาม เอ็กซ์ ค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องหมายคุณครูยังเหมือนเดิม เป็นลบเหมือนเดิม เป็นบวกเหมือนเดิม เห็นไหมคะ อ่ะ มาถึงจุดจุดนี้ค่ะ สองคูณสองคูณสองได้ สองคูณสองได้ สี่ สี่คูณสองได้ แปด อ่ะ คุณครูขอเขียนเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้อีกบรรทัดหนึ่งนะคะ ดังนั้นเป็น แปด วาย ข้างในเป็น x ลบ สอง วาย บวก สาม เอ็กซ์ เหมือนเดิมค่ะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดูแบบฝึกหัดของเรากันค่ะ อ่ะ มาดูค่ะ ใบงานที่สามนะคะ มา คุณครูจะพาทำพร้อมกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง สิบหก x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสาม บวก ยี่สิบแปด x ยกกำลังสาม y ยกกำลังสาม ลบ สามสิบสอง x y อย่าเพิ่งคิดว่า อุ๊ย มันเยอะ มันยาก อ่ะ มาค่อยๆดูกันก่อนค่ะ อันดับแรกค่ะ แยกตัวประกอบ สิบหก ก่อนลูก สิบหก คือ สอง สี่คูณสี่ค่ะ ซึ่งสี่ทั้งคู่นี้ สี่ทั้งคู่นี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ ยัง ดังนั้นแยกค่ะ แยกต่อ สี่คือสองคูณสอง สี่คือสองคูณสอง สองทั้งหมดนี้เป็นตัวเฉพาะ เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ เป็นแล้ว ดังนั้น สิบหก คือ สี่คูณกันกี่ตัวลูก เอ้ย สองคูณกันกี่ตัวลูก สี่ตัวค่ะ อ่ะ x มีกี่ตัวคะ x คูณกันกี่ตัว สองตัว y คูณกันกี่ตัว สามตัว และเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ อ่ะ ยี่สิบแปด ครูพาทำ ยี่สิบแปด คือ เท่าไหร่เนี่ย สองคูณสิบสี่ค่ะ ซึ่งสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สิบสี่ คือ สองคูณเจ็ดค่ะ สองเป็นจำนวนเฉพาะและเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เขียนค่ะ ดังนั้น ยี่สิบแปด คือ สองคูณสอง แล้วก็คูณเจ็ดค่ะ หลัง ยี่สิบแปด มี x คูณกันกี่ตัว สามตัวลูก และ y คูณกัน สามตัวค่ะ และเป็นเครื่องหมายลบลูก สามสิบสอง ค่ะ สามสิบสอง คืออะไรคูณกันคะ สี่คูณแปดค่ะ สี่ แปด สามสิบสอง แล้ว สี่ อะไรคูณกันลูก สองคูณสอง แปด คือ สองคูณสี่ และ สี่ คือ สองคูณสอง ดังนั้นมี สอง ที่เป็นจำนวนเฉพาะกี่ตัวลูก สามสิบสอง คือ สอง คูณกันกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ อ่ะ เลยหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ แล้วก็คูณ x หนึ่งตัว คูณ y หนึ่งตัวค่ะ มาถึงจุดนี้ค่ะ ดูแต่ละก้อนค่ะ วงแต่ละก้อนนะคะ อ๋อ คุณครูลืมเขียนเครื่องหมายเท่ากับข้างหน้าลูก เออ อันนี้มีสองค่ะ ก้อนนี้มี ก้อนนี้มีค่ะ เขียนได้เลยค่ะ ก้อนนี้มีสองอีก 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 เขียนได้เลยค่ะ ก้อนกลางเห็นไหมคะ ก้อนกลางก้อนนี้ไม่มีสองแล้ว แต่มีอะไรอยู่ มี x ไหมคะ ทุกตัวมี x ไหม มี อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ มี x ค่ะ ก้อนหลัง x หมดแล้วค่ะ ดังนั้นไป y ได้เลยค่ะ y หนึ่ง สอง สาม อ่า y สาม ครบค่ะ ก้อนสุดท้าย y หมดค่ะ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เปิดวงเล็บได้เลยค่ะ ดูก้อนแรกค่ะ ก้อนแรกเหลือ สอง สองตัว x หนึ่งตัว y สองตัวค่ะ อ่า สองคูณสองได้ สี่ลูก x หนึ่งตัว y สองตัวคือ y ยกกำลัง สองค่ะ เครื่องหมายอะไรลูก เครื่องหมายบวก ก้อนถัดไปเหลือ เจ็ด หนึ่งตัวและ x สองตัวลูก เจ็ด x สองตัวคือ x ยกกำลังสอง เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีปากกาสิ เจ็ด x ยกกำลังสอง y เหลือสองตัวคือ y ยกกำลังสอง เครื่องหมายลบค่ะ เสร็จปุ๊บ ก้อนสุดท้ายเหลือสอง สามตัวลูกคูณกันเลยค่ะ สองคูณสองได้ สี่ สี่คูณอีกสองได้ แปดค่ะ เหลือแค่ แปด x กับ y หมด ปิดวงเล็บได้ค่ะ อ่ะ มาดูค่ะ สองคูณสองได้เท่าไหร่ลูก สี่ x y ข้างในเขียนเหมือนเดิมค่ะ เจ็ด x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสองลบแปด อ่ะ เสร็จหนึ่งข้อ มาดูข้อที่สองค่ะ เจ็ด เจ็ด คือจำนวนเฉพาะหรือยังลูก เจ็ด เจ็ด คือจำนวนเฉพาะแล้วค่ะ เขียนเหมือนเดิม คูณอยู่กับ x กี่ตัว สองตัว z หนึ่งตัวค่ะ เครื่องหมายบวก ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เราหาข้อเมื่อกี้นี้ คือ เห็นไหม ตรงนี้นี่คุณครูวงให้ดูนี่ ยี่สิบแปด คือสองคูณกัน สองตัว แล้วคูณกับอะไรอีกหนึ่งตัว คูณกับ เจ็ด ค่ะ หลัง ยี่สิบแปด มี x กี่ตัว x สามตัว z z สามตัว แล้วเครื่องหมายลบค่ะ สิบสี่ อ่า สิบสี่ สิบสี่ คือสองคูณกับ เจ็ด ค่ะ เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่แล้ว ดังนั้น สิบสี่ คือสองคูณเจ็ดค่ะ หลัง สิบสี่ มี x กี่ตัว สี่ ตัวลูก และ z เท่าไหร่ตัว สามตัวค่ะ อ่า มาดูค่ะ วงเลย ทุก ดูก่อนค่ะ ทุกก้อน อ่ะ คุณครูขีดแยกก้อนให้ ก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม ทุกก้อน มีเจ็ดไหมคะ ดูซิ ผ่านๆตา มีค่ะ ทุกก้อนมีเจ็ด ดังนั้นวงเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วเขียนเลยลูก เจ็ด ครูจะเอาสีอะไรได้เนี่ย เจ็ด เสร็จค่ะ ก้อนแรกไม่มีสอง ดังนั้นไม่มีสิทธิ์เขียนสองเลยค่ะ ไม่มีสิทธิ์วงเลขสองเลย ต่อไปค่ะ ทุกก้อนมี x ไหม มีค่ะ วงค่ะ วงค่ะ วงทุกก้อนค่ะ แล้วก็เขียน x ไว้ค่ะ ทุกก้อนยังมี x อีกค่ะ วงค่ะ วงค่ะ แล้วก็เขียน x ค่ะ ก้อนแรก x หมดค่ะ ดังนั้นวง x ต่อไม่ได้แล้ว ดู z ค่ะ ก้อนแรกมี z ก้อนสองมี ก้อนสามมีค่ะ เขียนไว้เลยค่ะ ก้อนแรกหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ดังนั้นเปิดวงเล็บได้เลย ก้อนแรกหมดแบบนี้ใส่เลขอะไรแทนจำได้ไหมคะ ใส่เลขหนึ่งแทนค่ะ แล้วเครื่องหมายบวกลบ ก้อนที่สองค่ะ เหลือสองคูณสองได้สี่ค่ะ แล้วเหลือ z x หนึ่งตัวเห็นไหมคะ เหลือ x หนึ่งตัว และ z กี่ตัวคะ z สองตัวค่ะ เขียนเป็น z ยกกำลังสอง เครื่องหมายลบค่ะ ก้อนที่สามค่ะ เหลือสองแค่ตัวเดียวค่ะ ตัวเลข เหลือ x กี่ตัว สองตัวค่ะ เป็น x ยกกำลังสอง เหลือ z กี่ตัว สองตัวค่ะ เป็น z ยกกำลังสอง ปิดได้ค่ะ หมดแล้ว อ่ะ มาคูณกันค่ะ มีเจ็ดแค่ตัวเดียวค่ะ แต่มี x กี่ตัว x สองตัวค่ะ ก็เป็น x กำลังสอง ข้างในเขียนเหมือนเดิมลูก สี่ x z ยกกำลังสอง ลบ สอง x ยกกำลังสอง z ยกกำลังสองค่ะ อ่ะ เสร็จสองข้อ ข้อที่สาม สาม คูณ x กี่ตัวคะ สองตัว y สามตัว บวกหกคือสองคูณสามค่ะ คูณ x กี่ตัว สามตัว คูณ y สองตัวค่ะ ลบเก้าคือสามคูณสาม x กี่ตัว สามตัว y สามตัวค่ะ อ่า วงค่ะ ลองดูซิ มีสามทุกก้อนเห็นไหมคะ ทุกก้อนมีสามค่ะ เขียนได้ค่ะ ทุกก้อนมี x ลูก อ่า ทุกก้อนมี x เนี่ย x ตัวที่สองนะคะ อ่า ก้อนแรก x หมดค่ะ ไปค่ะ ไปที่ y ทุกก้อนมี y ค่ะ อ่า y ตัวที่สองค่ะ ก้อนที่สอง y หมดแล้วค่ะ ดังนั้นเมื่อทุกอย่างหมดครบ เปิดวงเล็บค่ะ แล้วเช็คค่ะ ก้อนแรกเหลือ y แค่ตัวเดียว ก้อนที่สองบวกก้อนที่สองคือตัวเลขคือสอง ตัวแปรคือ x แค่ตัวเดียวลูกที่เหลือ ก้อนที่สามค่ะ เหลือตัวเลขแค่ตัวเดียวคือสาม เหลือตัวแปรคือ x กับ y ค่ะ อ่า จับคูณลูก เป็น สาม x มี x สองตัวค่ะ ยกกำลังสอง มี y สองตัวค่ะ ยกกำลังสอง แล้วก็เปิดวงเล็บ y บวก สอง x ลบ สาม เอ็กซ์ วาย ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ แปดคือสองคูณกันสามครั้ง คูณกับ x คูณกับ z สองตัว เครื่องหมายลบค่ะ สิบสองคือสองคูณสองคูณสามค่ะ คูณกับ x สองตัว แล้วก็คูณกับ z สามตัวค่ะ บวกกับหกคือสองคูณสามค่ะ คูณกับ x สามตัว คูณกับ z สี่ตัวค่ะ อ่ะ มาดูค่ะ วงนะคะ สอง หนึ่งตัว ก้อนสุดท้ายสองหมดค่ะ ดังนั้นดูค่ะ ก้อนแรกไม่มีเลขสามค่ะ ดังนั้นตัวเลขหมดแล้ว ต่อไปตัว x ค่ะ x หนึ่ง x หนึ่ง x หนึ่ง อ่ะ ก้อนแรก x หมดค่ะ ดังนั้นไปตัว z ต่อได้เลย z หนึ่ง z หนึ่ง z หนึ่ง ค่ะ คูณ z ไว้ z ต่อได้อีกค่ะ อ่า คูณ z ค่ะ ตัวแรก z หมดค่ะ ทุกอย่างในอันแรกหมดแล้วค่ะ ดังนั้นเปิดวงเล็บค่ะ ก้อนแรกเหลือแค่สองคูณสองได้สี่ค่ะ ใส่เครื่องหมายลบค่ะ ก้อนที่สอง สองคูณสามได้หกค่ะ ตัวแปรเหลือ x หนึ่งตัว z หนึ่งตัวค่ะ x หนึ่งตัว z หนึ่งตัวค่ะ ก้อนที่สามค่ะ เหลือตัวเลขคือเลขสาม ตัวแปรเหลือ x กี่ตัว สองตัวค่ะ เป็น x กำลังสอง และ z กี่ตัวคะ สองตัวค่ะ คือ z ยกกำลังสอง อ่ะ เขียนค่ะ เป็น สอง x คูณ z ยกกำลังสอง สี่ลบหก x z บวก สาม x ยกกำลังสอง z ยกกำลังสองค่ะ ต่อข้อที่ห้า สิบห้าคือ สาม คูณห้า แล้วก็คูณ y บวกกับหกคือ สอง คูณสาม แล้วก็คูณ x คูณ y บวกกับสาม แยกไม่ได้แล้วค่ะ เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นเป็น สาม คูณ x คูณ y ได้เลยค่ะ อ่ะ ทุกตัวมีสามไหมคะ ทุกกลุ่มมีสามไหม มีค่ะ เห็นไหมคะ อ่า เสร็จแล้วเขียนสามค่ะ ทุกอันมีห้าไหมคะ ไม่มีค่ะ ทุกอันมีสองไหมคะ ไม่มีค่ะ ดังนั้นตัวเลขหมดค่ะ มาดู y ค่ะ ทุกอันมี y ค่ะ อ่า สาม y วงเล็บเปิดค่ะ ก้อนแรกเหลือแค่ห้าตัวเดียว เครื่องหมายบวกลูก ก้อนที่สองเหลือเลขสองกับ x ค่ะ ก็เขียน สอง x ก้อนที่สามเหลือแค่ x ตัวเดียวค่ะ จบค่ะ ข้อที่ห้า ไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หก สิบสอง คือ จากข้อก่อนๆนะคะ สิบสอง คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม ค่ะ คูณกับ x หนึ่งตัวและ z อีก สอง ตัวค่ะ เครื่องหมายลบค่ะ เก้า คือ สาม คูณกับ สาม ค่ะ คูณกับ x คูณกับ z ค่ะ บวกกับ สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเขียนได้เลยค่ะ คูณ x กี่ตัวคะ สอง ตัว คูณ z กี่ตัว สอง ตัวค่ะ อ่า ถึงขั้นวงแล้วนะคะ ทุกอันมีสองไหมคะ ไม่มีค่ะ ดังนั้น สอง วงไม่ได้ค่ะ สาม อันอื่นมีสามไหมคะ มีค่ะ วงได้ค่ะ มีสาม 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 อ่ะ ก้อนแรกสามหมดค่ะ ไปที่ x เลยค่ะ ทุกตัว ทุกก้อนมี x ไหมคะ มีค่ะ วงค่ะ x ค่ะ แล้วก็เขียนค่ะ อ้าว ก้อนแรก x หมดไปที่ z เลยค่ะ มี z มี z มี z ค่ะ อ่า ก้อนที่สอง z หมดค่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว เปิดวงเล็บค่ะ แล้วเช็คค่ะ ก้อนแรก สองคูณสองได้ สี่ค่ะ แล้วเหลืออะไรอีกตัวหนึ่ง เหลือ z อีกหนึ่งตัวค่ะ เครื่องหมายลบลูก ก้อนที่สองเหลือ สาม แค่ตัวเดียว ต่อไปเครื่องหมายบวกค่ะ ก้อนที่สี่เหลือ x กับ z ค่ะ x z ค่ะ เสร็จค่ะ ข้อที่หก มาดูข้อที่เจ็ดด้วยความรวดเร็วนะคะ สาม ไม่มี เอ่ย เป็นตัวเฉพาะแล้วค่ะ คูณอยู่กับ z กี่ตัวลูก สอง ตัว สอง เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วค่ะ คูณอยู่ z ตัวเดียว และ z ตัวเดียวแบบนี้ค่ะ อ่ะ วงลูก ทุกตัว ทุกก้อนไม่มีสาม วงไม่ได้ค่ะ ทุกก้อนมี z ไหม มี z อ่า เขียน z ค่ะ หมดแล้วค่ะ เปิดวงเล็บเลย ก้อนหน้าเหลือแค่สามกับ z ค่ะ เขียน สาม z ติดเครื่องหมายลบค่ะ ก้อนที่สองเหลือแค่สองตัวเดียวค่ะ ก้อนที่สามถูกวงไปหมดแล้วแบบนี้ใส่เลขอะไรแทนคะ จำได้ไหมเลขหนึ่งค่ะ จบค่ะ ข้อที่เจ็ด มาดูข้อที่แปดค่ะ ห้าเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วค่ะ เขียนเหมือนเดิม คูณอยู่กับ y กี่ตัวคะ สองตัวค่ะ ต่อไปเครื่องหมายลบ ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบ ยังไม่เคยแยก ยี่สิบ คือ สี่คูณห้าได้ยี่สิบลูก ห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่สี่เป็นไหมคะ ไม่เป็น ดังนั้น สี่ คือ สอง คูณกับ สอง ค่ะ เป็นจำนวนเฉพาะหมดหรือยัง หมดแล้ว ดังนั้น ยี่สิบ คือ สอง คูณ สอง คูณ ห้า ค่ะ ยี่สิบ คือ สอง คูณ สอง คูณ ห้า คูณอยู่กับตัวอะไรอีกคะ y ค่ะ สิบห้า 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 คือ สาม คูณ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ไหมคะ เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ค่ะ ดังนั้น สิบห้า คือ สาม คูณ ห้า ค่ะ อ่า มาค่ะ วง ทุกก้อนมีห้าไหมคะ มีค่ะ อืม คุณครูเขียนเครื่องหมายผิดด้วยเนี่ย อ่ะ ทุกก้อนมีห้าค่ะ ได้แล้วเขียนห้าค่ะ ทุกก้อนมี y ไหมคะ ไม่มีค่ะ ก้อนสุดท้ายไม่มี y อ่ะ จบค่ะ ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว เปิดวงเล็บค่ะ ก้อนแรกเหลือ y สองตัว คือ y ยกกำลังสอง ก้อนที่สองค่ะ เหลือตัวเลขสองตัวคือ สองคูณสองได้ สี่ และเหลือตัวแปรคือ y ค่ะ บวกกับก้อนสุดท้ายค่ะ เหลือแค่เลขสาม แค่ตัวเดียวลูก จบค่ะ ข้อที่แปด มาดูข้อที่เก้าค่ะ สิบสอง คือ สองคูณสองคูณสาม คูณอยู่กับ x และ z เครื่องหมายลบค่ะ สิบหก ใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูข้อแรกนะคะ สิบหก คือ สองคูณสองคูณสองคูณสอง และคูณอยู่กับ z ค่ะ ลบกับ สี่ คือ สอง คูณกับ สอง คูณกับ y และ z อยู่ค่ะ อ่ะ วงค่ะ ทุกก้อนมีสองไหมคะ มีค่ะ เห็นไหม เขียนสองลูก ทุกก้อนมีสองอีกค่ะ คูณสองไว้ อ่ะ สองหมดแล้วก้อนแรก ทุกก้อนมีสามไหมคะ ก้อนอื่นๆมีสามไหม ไม่มีค่ะ แล้วก้อนอื่นๆมี x ไหมคะ ไม่มีค่ะ ก้อนอื่นๆมี z ไหม มีค่ะ วง z ได้ อ่า แล้วก็คูณอะไรไว้ z ค่ะ เปิดวงเล็บค่ะ หมดแล้ว ก้อนแรกเหลือแค่สามกับ x ก้อนที่สองค่ะ เหลือสอง สองตัว สองคูณสองได้สี่ค่ะ ก้อนสุดท้ายลูกเหลือ y แค่ตัวเดียวค่ะ จับคูณกันให้เรียบร้อยค่ะ สองคูณสองได้สี่ และเป็น z ค่ะ ข้างในวงเล็บเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ หก หก คือ สองคูณสามค่ะ คูณอยู่กับ x และ y ค่ะ เครื่องหมายลบลูก แปด คือ สองคูณสองคูณสองคูณ x หนึ่งตัวและ y สองตัวค่ะ บวกกับ สาม เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วลูก คูณอยู่กับ x สองตัวและ y หนึ่งตัวค่ะ อ่ะ วงได้ค่ะ เช็คค่ะ ทุกก้อนมีสองไหมคะ ก้อนสุดท้ายไม่มีค่ะ ดังนั้นวงไม่ได้ ทุกก้อนมีสามไหมคะ ก้อนที่สองไม่มีสามค่ะ วงไม่ได้ ทุกก้อนมี x ไหมคะ มีค่ะ วง x ได้ อ่า ก้อนแรก x หมดแล้วค่ะ ดังนั้นไปดู y ค่ะ ทุกก้อนมี y ไหมคะ มี y ค่ะ วง y ได้เลยค่ะ อ่ะ หมดแล้ว อ่ะ คุณครูลืมเขียนว่า x กับ y เปิดวงเล็บได้เลยค่ะ ก้อนแรกเหลือสองคูณสามได้หก เครื่องหมายลบค่ะ ก้อนที่สองเหลือสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปดค่ะ ใส่แปดไว้และเหลือตัวแปรคือ y ค่ะ บวกกับก้อนสุดท้ายเหลือสามกับ x ค่ะ ใส่วงเล็บปิดได้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อย ถ่ายรูปส่งลงในกลุ่มเฟซค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ